สวัสดีครับ ผมนิวโตโต้คาร์นะครับ แล้วก็นี่เรามากับอาจารย์บอยอีกแล้วนะครับผม
สวัสดีครับผมบอยโตโต้คาร์ครับผม
ครับผมนี่เราอยู่ในช่วงโตคารถเข้าใหม่นั่นเองนะครับ
นะครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันตัว Honda นะครับ City 1.0 V Turbo เป็นรถปี2023นะครับผมอ่ะ
ครับตัวนี้ก็เป็น
นะครับ
รถเล็กเนาะ City นะครับผม
ครับ ครับ
Eco Car นะครับผมเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะครับผมเทอร์โบนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอนะครับผมเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมตัวนี้สภาพโดยรวมถือว่าเรียบร้อยมากด้วยนะครับผมเก็บงานไม่เยอะนะครับผมจริงๆไม่ได้อยากเก็บด้วยแต่จำเป็นต้องเก็บนะครับผมเพื่อ
1,000
ความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้านะครับผมรายการที่เก็บนี่ก็จะมีในลักษณะของ เดี๋ยวพาดูกันก่อนนะครับผม
อ่ะ
ด้านนอกที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวเราไล่กันเลยนะครับว่าเราเก็บงานอะไรกันบ้าง
ครับ
คันนี้จะมีในเรื่องของสี จะเป็นในเรื่องของลักษณะของสะเก็ดหินซะมากนะครับผม
นี่ครับ
ทั้งคันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องสะเก็ดหินล้วนๆเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ จะสังเกตใครที่ดูคลิปเราหลายๆคลิปว่าสาเหตุของเราที่ทำเก็บงานเก็บเพราะอะไรยังไงก็เนี่ยถึงมีเป็นจุดประสงค์ที่มาทำคลิปพาชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะครับผมได้เห็นสภาพเรียวๆกันไปนะครับว่าทำเพราะอะไรทำยังไงใช้แล้วใช้แบบไหนทำด้วยอย่างสีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามีอธิบายให้ฟังนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยมีสะเก็ดหินนะครับผมก็ชนหน้าฝากระโปรงอย่างเงี้ยไม่รอดนะครับ
อ่า
ทำให้นะครับ แก้มหน้าขวาอย่างนี้ทำให้นะครับเห็นไหมฮะ
อ๋อนั้น
มันจะเป็นจุดลักษณะอย่างนี้นะครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปดูภายในห้องเครื่องกันหน่อยว่า
ครับ
สภาพเป็นยังไงนะครับ คือถือเป็นโชคดีของลูกค้านะครับได้เห็นรถ
ครับ
ตั้งแต่เรายังก่อนเก็บงานนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเก็บงานไปแล้วพวก ถ้าเกิดเจอรถที่แบบ มีคราบน้ำมันนู่นนี่นั่นลูกค้าจะไม่เห็นเลยนะ
ดูไม่ออกไง
ดูไม่ออกแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมทำไปแล้วนี่ลูกค้าดูไม่ออกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ
เนี่ยได้เห็นเรียวๆอย่างเงี้ยถือว่าเป็นความโชคดีในส่วนหนึ่งนะครับผม
ครับ
ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับผมในเรื่องของ body เนาะ
ครับ
สติกเกอร์เพจเลขตัวถังยังมีอยู่นะครับผมน็อตไม่เคยขยับนะครับ รวมไปถึงแก้มด้วยทั้งซ้ายทั้งฝั่งขวานะครับผมเหมือนกันนะ ซุ้มเดิมคานเดิมนะครับผมคันนี้ นี่นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผมตัวนี้เนาะ
น็อตไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับ
ครับผม สภาพภายในห้องเครื่องโดยรวมก็มีเพียงคราบฝุ่นดินบางๆนะครับผมซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็ จุด mark จุดต่างๆพวกนี้น็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับผมจะเห็นเป็นสีขาวสีฟ้าสีเหลืองอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ ประเก็น ฝาวาล์วฝาสูบเสื้อสูบอะไรพวกนี้คือน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานอย่าลืมว่านี่เรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่อง
ครับ
ถ้าเราล้างแล้วก็มันก็สวยเหมือนกันทุกคันนะครับผมอันนี้คือยังไม่ได้ล้าง
ครับ
สภาพเดิมมาจากลูกค้าเลยย้ำอีกทีนะครับผมนั่นก็ถือว่ารถคันนี้ไม่ได้ช้ำไม่ได้โทรมอะไรแล้วก็ค่อนข้างดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับผมเห็นไหมจุดสีเหลืองๆเขียวๆเนี่ยอย่างเนี้ยทั้งนั้นเลยนะครับผม มีแบตเตอรี่เจ้าของเดิมก็ใช้เป็นแบตแห้งด้วยนะครับ ของยูอาซ่าเนาะ โอเค นะครับ โดยรวมห้องเครื่องถือว่าผ่านเลยนะครับผมเหลือในเรื่องของการขับขี่เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการไปหลังจากที่ดูรอบคันดูภายในไปแล้วเราจะมีการไปทดสอบลองขับดูสมรรถนะกันด้วยนะครับผมในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับ
ครับ อ้วนดีเลยครับผม
นะครับ
อ่ะ ไปจุดไหนกันต่อฮะอาจารย์
เดี๋ยวเราก็จะไล่ไปรอบคันนะครับผมอันนี้ด้านหน้าถือว่าผ่านแล้วนะครับผมรถสวยนะครับ
อ๋อ ครับ อ่าครับ
เมื่อกี้เราเดินมาถึงสะโพกแล้วมาดูตรงนี้นะครับ
อืม อืม
ยา
อืม
งตัวนี้นะครับผมก็เป็นยางปี 2024 นะครับผม
ครับ
BF Good List นะครับผมตัวนี้ก็โอเคยางดอกเต็มๆเลยเห็นไหมขนเขินเนี่ยนะครับผมใช้กันได้ยาวๆตัวนี้
อืม
40,000 โลก็ใช้ได้สบายๆนะครับผม มาถึงสีประตูกันบ้างนะครับ ก็ สะเก็ดหินนะครับเนี่ย
อ่า
นะครับ
จริงๆมันเล็กมากเลยนะเป็น
มันเล็กเท่าปลายปากกาครับในอย่างเงี้ยนะครับ
จุดนี้อืม อ่า
เนี่ย ซึ่ง บอกได้เลยว่า <coughs> จริงๆด้วยความเป็นรถสีเทาด้วย
ครับ
หลายๆที่ผมเชื่อได้เลยว่าเลือกที่จะไม่เก็บก็ได้นะครับผมขายในสภาพแบบนี้ก็ได้
อืม เพราะว่ามันดูแบบว่าเผินเผินเผินนะ
ใช่ครับเดี๋ยวมาดู
เผินตาไปอะไรเงี้ย ครับ
body กันบ้างเราดึงให้ดูกันทุกคันอยู่แล้วในเรื่องของ
อ๋อ โอเค
body นะครับนี่นะครับ
อ่า
จุด mark จุด arc
อืม
นะครับเดิมนะครับผมเดิมจากโรงงานเรียงเม็ดสวย ตามระบบเลยนะครับ
อืม
คือเขาทำมายังไงรถทุกคันเหมือนกันอย่างนี้หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นคันนี้
อืม
confirm ว่า ประตูหน้าขวาสวยนะครับ
อืม
มาดูประตูหลังขวากันบ้างนะครับผมดูสิพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย
ครับ โอ้ปกติยังไม่แกะเลยนะครับ
นะครับผมในความสดของเขานะครับผมและนี่เป็นเบาะเดิมๆนะครับผมไหนๆพูดถึงเปิดมาแล้วเห็นนะครับ
ครับอืม อ่า ครับ
จะสังเกตได้ว่า สดมาก
อืม
คือลายของเบาะต่างๆพวกนี้ยังคงอยู่นะครับผม
ครับ
นะลายยังอยู่แล้วก็เบาะไม่ช้ำไม่ทรุดเลยนะครับผม
อืม แล้วสีของตัวผ้าเบาะมันก็ไม่ได้แบบว่าซีดนะ
รวมไปถึง ใช่นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เขามีลวดลายของเขาอยู่มีสีของเขาอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยอาร์คประตูเห็นไหมครับ
อ๋อฮะอืม
เดิมอยู่นะครับผมเดิมมาจากโรงงานนะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในด้านหน้ากันนิดนึงนะ
อ่ะ
ไหนๆให้ดูภายในไปแล้วดูเบาะดูพวงมาลัยนะครับผมคอนโซลเพดานผ้าหลังคานี่
อืม อืม
เนียบจริงๆนะครับผมคันนี้เนาะ ไม่มีการแต่งเติมไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นดูดิบังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยเหมือนกันนะครับผมเนี่ย
อืม เออไอ้ด้านบนยังไม่แกะพลาสติกเลยนะนี่
นะครับ นี่ก็เดิมๆเบาะนี้แม้แต่ตัวคนขับก็ยังไม่ทรุดไม่ช้ำเลยนะครับผมยัง
อยู่สองอัน
แน่นๆตึงๆอยู่เลยนะครับผม เอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกครับคันนี้เก็บงานไม่เยอะนะครับ
ครับ
ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาได้ดีมากนะครับผม
อืม
ขนาดเป็นเบาะผ้าและเป็นสีดำด้วยยังอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้นี่ถือว่าโอเคเลยมาในเรื่องสีนะครับต่อกันนะครับ
อืม
รอบนอกก็อย่างนี้นะครับผมสะเก็ดหินจริงๆนะครับจุดเล็กๆนะครับผม นี่คือสาเหตุที่เราจะเก็บให้ลูกค้านะครับผมเล็กจริงๆนะครับ
อ่า
อย่างเงี้ยนะครับผมเห็นไหมฮะ เล็กมากนะครับผมเพราะว่าผมเจอคำถามมาบ่อยนะครับผมคันนี้ทำสีมาไหมทำเพราะอะไรนะครับผม
อืม ใช่ผมก็เจอมาบางทีลูกค้าก็ถามว่าทำไมต้องเก็บด้วยล่ะ
ก็ ใครที่เจอคลิปนี้นะครับผมก็ ไขข้อข้องใจกันได้เนี่ยนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับผม
ครับ
อาร์คต่างๆอยู่กันครบนะครับซีลเดิมนะครับผมอาร์คร่องน้ำนี่ก็มีเนาะ
อ๋อ อืม
เห็นไหมฮะต้องมีครบเหมือนกันทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ
อืม อืม
นี่บ่งบอกว่าเดิมนะครับผมแล้วสีข้างในพวกร่องน้ำแล้วพวกนี้จะออกด้านๆหน่อยมันจะไม่เงาเหมือนสีรอบนอกนะครับผมนี่คือสีซับในแล้วเขาก็จะไม่ไปยุ่งด้วย
อืม
ยางอะไหล่เดิมๆเลยนะครับผมนี่ แม่แรงชุดขันล้อมีให้ครบนะครับ
คืออุปกรณ์มีให้ครบ
แล้วบอดี้ก็ ไม่เคยทำสีพื้นล่างเดิมๆเลยพื้นหลุมยางอะไหล่นะครับผม
ครับ อืม อืม โอเค แล้วนี่ส่วนด้านหลัง
สี ด้านข้าง
อ่ะด้านข้างกันบ้าง
ก็ feel คล้ายๆกันนะครับผมโดยรวมทั้งคัน
ครับ
พูดง่ายๆว่าจะเป็นลักษณะของสะเก็ดหินอย่างเดียวเลยนะครับผมทั้งคันเนี่ยสะเก็ดหินล้วนๆเลยนะครับผม
อืม อืม อืม
ที่ทำไม่ทำก็ได้นะครับผมใช้งานไม่มีผลต่อการขับขี่อะไรอยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องของความเนี้ยบความสวยงามเฉยๆซึ่ง
อืม ครับ อืม
โตโยต้าคาร์ต้องการให้เนี้ยบนะครับผมโตโยต้าคาร์ต้องการทำรถมือสอง
อืม
ให้สภาพเหมือนใหม่ใกล้เคียงรถป้ายแดงให้มากที่สุดนะครับผม
ครับ อืม
ก็สรุปโดยรวมได้ว่านะครับผมสำหรับรถคันนี้เรื่องของการเก็บงาน
ครับ อืม
ก็เราจะทำสีให้ใหม่
อืม
รอบคันคือทั้งคันไปเลยนะครับผมสาเหตุที่ทำย้ำกันอีกทีสะเก็ดหินครับ
อ่า อืม อืม
ทำเพราะสะเก็ดหินนะครับผม แล้วสีที่เราจะใช้ 1K เราไม่ใช้ครับตัวนี้เราใช้ 2K ใช้ 2K นะครับผม
อ่า
ก็ เป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับผมพวกนี้ใช้ในรถกันซุปเปอร์คาร์รถ พวกป้ายแดงอะไรเงี้ยเขาก็ใช้กันในรถที่เวลาเขาผลิตรถนะครับผมของเราก็ใช้มาตรฐานเดียวกับเขานะครับผม
อืม อืมครับ อืม
ซึ่งก็ ยืดอายุการใช้งานนะครับผมสีเกิดความฉ่ำวาวแข็งทนทานในเรื่องของแลกเกอร์นะครับผมทนทานในพวก
อืม อืม ครับ
คราบความเป็นกรดเป็นด่างต่างๆที่จะมาทำให้สี เกิดความเสียหายนะครับผมอย่างเช่นน้ำมันหกน้ำมันเบรก
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นพวก
ผมเคยเจอนะ
ขี้นกอะไรอย่างเงี้ย
ผมเคยเจอประมาณว่าน้ำหอมในรถอ่ะหยดหยดใส่แล้วมันเป็นด่างอะไรเงี้ยอ่า
ครับครับ feel มันจะคล้ายๆอย่างนั้นตัวนี้ก็จะป้องกันได้ดีกว่านะครับผม
อืม อ๋ออืมครับ
ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าแช่กันข้ามวันข้ามคืน
อืม
น้ำมันเบรกอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผม
อ๋อ อ่าครับ
นะครับ
อืม
จริงๆค่าใช้จ่ายก็สูงกว่าด้วยนะครับผมแต่ว่าโตโต้คาร์เรา
<chuckles>
จัดให้นะครับผมเพราะว่าต้องการความเนี๊ยบนะครับ
ครับอืม อืม
ทำทุกอย่างทำไปเพื่อ ให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจนะครับผม
ต้องแบบว่าผมในมุมมองผมนะผมมองว่าต้องได้มาตรฐาน
ทำเหมือนทำใช้อะครับนะครับผมทำเหมือนเราคนในครอบครัวใช้กันเองนะครับผมเพราะคันนี้ก็จะใช้สีแห้งช้า
อืม ครับ
2K แบบนั้นเลยนะครับในจุดอื่นๆสภาพดีอยู่แล้ว
อืม ครับผม อืม
ก็เหลือในเรื่องของการไปทดสอบไปลองขับ
อ่า
เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวไปลองขับกันสำหรับคันนี้
อ่า
ครับ
ได้เลยปะฮะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถซิตี้คันนี้กันแล้วนะครับผมโอ้สภาพนี้จริงๆกลิ่นหอมด้วยนะเพียงแค่เข้ามาเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
เสียงเครื่อง
คือแบบนิ่งมากเลยนะ
นิ่งและเพาะนะครับผมรอบไม่มีสวิงไม่มีอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวลองเบิ้ลดูหน่อย
อืม
เครื่องเงียบเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบลองขับกันนะครับผมเดี๋ยวขอลองวิทยุลองอะไรดูหน่อยนะครับ
อืม
ปรับสัมผัสได้เนาะโอเค
อ่า
FM AM
ละเมิดเขาไปอะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับ ไปถอนอะไรต่ออะไรทั้งที่เขาอยู่มา
โอเค multifunction ใช้ได้นะครับผมแอร์เย็นเนาะ กระจกข้าง พับได้ปรับได้ปกตินะครับ
อืม
เพราะว่าเราดูรถเราดูกันทุกจุดจริงๆนะครับผมเนี่ยพวกไฟพวกอะไรพวกนี้ก็ดูนะครับ
อืม เรื่อง option อะไรต่างๆเนาะ
ครับ
อืม
กระจกไฟฟ้าทั้ง4 บาน
นี่ก็บอกนะว่าตัวอักษรตัวหนังสือนี้ก็อยู่คมชัดนะ
คมชัดครับไม่มีลอกไม่มีเลือนเลยนะครับผมเนี่ยตัวหนังสือ
อืม
multifunction ต่างๆถือว่าไม่ช้ำไม่โทรมนะครับผมโอเคกระจกทั้ง4บานใช้ได้นะครับผมแอร์เย็น
ครับ
เดี๋ยวลองเกียร์กันหน่อยจอดอยู่กับที่ลองเข้าเกียร์ถอยดูนิ่งมากนะครับผม รอบไม่มีตกเลยนะ ปกติบางทีพวกเครื่องรถเล็กๆอ่ะ มันเวลาเราใส่เกียร์ฉุดเกียร์ไว้อย่างเงี้ยโดยที่เราเหยียบเบรกบางทีรอบมันจะสวิงคันนี้ไม่มีเลย
อืม อืม
นะครับผมนิ่งมากอยู่ที่1,000 รอบนะครับผม
อืม
แล้วไม่มีกระตุกด้วยนะฮะ
อืม
นะ ไม่สัมผัสถึงความกระตุก
อืม
นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปลองช่วงล่างไปลอง
อ่า
เกียร์กันนะครับ
ซิตี้อ่ะเป็นรถเล็กนะผมมองว่ามันก็นั่งสบายนะ ในร่วงกับตัวเบาะด้วยผมมองว่าอย่างนั้นนะ
ผมก็ชอบนะเบาะเขาปรับสูงต่ำได้อันนี้เบาะสูงแล้วเรานั่งแล้วเข่ามันไม่ชันนะครับผม
อืม อืมครับ
ถือว่าเงียบเลยนะเนี่ย ตกหลุมตกร่องน้ำอะไรเมื่อกี้นี่ลองดูแล้วเงียบเลย โอ้ช่วงล่างยังตึงๆอยู่เลยนะเนี่ยสัมผัสได้เลย
อืม
คือรถที่มันขับดีขับแป๊บเดียวมันก็รู้แล้วครับ
ครับ
เนาะ ขึ้นระนาดดูก็โอเคนะครับผมเงียบไม่มีเสียงเนาะ
อืม
เสียงลูกหมากช่วงล่างแหลกเหล็กต่างๆนะครับผม
อืม
เงียบนะครับ เดี๋ยวเราสักระนาดหนึ่ง
อืมไม่มีเสียง
เห็นไหมไม่มีเสียง
อ่า
เพราะว่าถ้ามีเสียง
ครับ
อย่างคุณนิวอาจจะได้ยินแต่อาจจะยังแยกไม่ออกนะว่าเสียงนั้นมาจากอะไรอย่างนี้ไง
ครับ
นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลอง การทรงตัวระยะยาวกันนะครับ
ต้องบอกเลยว่า Honda City เนี่ยเครื่อง1,000นะขับสนุกมาก
ครับ
ขับสนุกอัตราการเร่งดี นะถึงจะเป็นรถอีโคคาร์นะ ถ้าเปรียบเทียบกันผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบกันรถประมาณเครื่อง1,200นะครับกับตัวเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยตัว City ค่อนข้างที่น่าเล่นกว่า
ครับ
ผมบอกนั้นอัตราการเร่งดีขับในเมืองก็ไม่เมื่อยนะ ฮะเรื่องของความประหยัดน้ำมันก็ ลดไปอีกนะฮะเรื่องของค่า ประหยัดเรื่องของค่าน้ำมันเชื้อเพลิงต่างอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะมีพื้นที่ที่ใช้แบบลองความเร็วกันหน่อยนะครับผม
ครับ
อันนี้ถือว่าผ่านนะลูกปืนล้อไม่ดัง ยางไม่หอนนะครับ
ครับ
ช่วงล่างแน่น firm นะครับผม เกียร์เปลี่ยน smooth ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่100นะครับ
ไม่ครับ อืม
เดี๋ยวอย่างนี้มันจะพอใช้ความเร็วได้ดู เช็คเบรกเช็คอะไรด้วยไง
เนาะ
การทรงตัวถือว่าผ่านโช้คไม่มีโยนไม่มีย้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่110เนาะ
อืม
มานะ
อืม
นี่104แล้วนะ
อืมโบเปิดมาเลยฮะ
โบเปิดมาเลย
อ่า
นี่โอ้โหเนี่ย105นะตัวนี้นะนิ่งๆเลยนะครับผมเห็นกันเลยเอาเบรกหน่อย
ไปห้า
โอ้ไม่ดึงเลยนะ
อืม
โอ้ชอบอะนะครับ105 106เป็นไง City พันเทอร์โบ คันนี้ผ่านเลยครับผม confirm อีกคันหนึ่งเป็นอีกหนึ่งคันนะครับผม confirm ฟันธงให้เลยนะครับผมใครได้คันนี้ไป ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน confirm ครับ
ได้ไปลองมาแล้วอาจารย์รู้สึกเป็นไงบ้างเอาความรู้สึกจริงๆเลย
ความรู้สึกจริงๆเลยก็ถือว่าต้องยอมรับว่า
ครับ
Honda แล้วก็โดยเฉพาะ City นี่
ครับ
ผมว่าเขาทำช่วงล่างออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วมาเจอกับคันนี้ที่ว่า
อืม
รถ สภาพดีเลยช
ครั่บ
วงล่างแน่นทุกจุดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
บูชปีกนกลูกมงลูกหมาก rack พวงมาลัยเพลาขับอะไรพวกนี้นะครับผม
ครับ
ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานไม่มีเสียงเลยนะครับผม
อืม อ่า
แล้วก็เครื่องยนต์อะไรนี่กำลังเทอร์โบมาเนี่ยโอ้โหหลังติดเบาะเลยนะครับผม
ครับผม
ให้กำลังได้ดีถือว่าคำนวณออกมาได้ดีมากนะครับผมได้ความประหยัดด้วยนะครับผมสำหรับค้นหากันเยอะซิตี้นะครับผม
อืม อืมต้องบอกเลยว่าด้วยอัตราการเร่งแรงม้าด้วยเนาะ
คือเอาว่าคันนี้ใครได้ไปผมก็ confirm ให้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลนะครับผมตัวนี้เรามีรับประกันหลังการขายให้อยู่แล้วนะครับผม่
ครับ อ่า อืม ใช นะครับ
ครอบคลุม 247 รายการนะครับผมควบคู่ไปกับบริการฉุกเฉินต่างๆรถยกรถสไลด์นะครับผม
อืม อืม
<coughs> น้ำมันหมดยางรั่วซึม
อืม
รถล็อกอะไรพวกนี้
อืม
มีควบคู่ให้ลูกค้าหมดลูกค้าสามารถโทรติดต่อ
อืม
call center ได้เลยนะครับผมเพื่อความอุ่นใจให้กับคุณลูกค้านะครับ
ใช่นะครับ อืม นั่นแหละนะครับผม
เป็นไงสำหรับใครสนใจคันนี้
อ่า นะฮะถ้าหากลูกค้านะฮะท่านใดสนใจนะครับกับรถ Honda City 1.0V ตัวเทอร์โบรถปี2023นะครับออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 609,000 บาทนะครับผมณตอนนี้ทางโตโยต้าตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับราคานี้ก่อนที่จะเก็บงานนะหลังเก็บงานผมต้องแจ้งก่อนหลังเก็บงานอาจจะมีราคาที่ปรับเปลี่ยนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับแล้วเราจะพาไปดูเรื่องของขั้นตอนการทำหรือว่าการผลิตนะครับตัวรถนั่นเอง
พูดง่ายๆว่าระหว่างที่ผมเก็บงานอยู่นี้นะครับผมลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสมมุติจะขอซื้อขอจับจองขอดูรถได้หมดนะครับผมก็พูดง่ายๆว่า
อืม ครับ อืม ครับ
ต้องการแบบ คงราคานี้ไว้นะครับผมขอจะเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้กำหนดการแล้วเสร็จของผมนะครับผม
อืม ครับ
จะทำเสร็จอยู่ วันที่6พฤษภา
อืม
นะครับผม 2500 เอ้ยไม่ใช่6พฤษภา6มิถุนายนนะครับผม
อ่า
6มิถุนา2568นะครับผมเพราะฉะนั้นก็
อ่า
ใครสนใจ ในราคานี้สามารถจับจองล็อกราคาไว้ก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดเก็บงานเสร็จแล้วอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคานะครับผมนะ
ระหว่างที่จะเก็บอยู่ อืมครับ ใช่ นะครับผม
รถสวยๆรถสภาพดีๆอย่างนี้ก็ใครสนใจรีบเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดใครสงสัยมีข้อสงสัยอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ด้วยนะ
อืม ใช่ ได้นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะสงสัยนะครับผมอยากจะสอบถามเรื่องของตัวราคารายละเอียดแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยหรือว่าติดต่อมาได้ที่เบอร์ติดต่อนะฮะ083 777 747และ 083 777 757นะครับตามแพลตฟอร์มลูกค้าได้ทั้งหมดเลยนะครับผม
ครับ
อืม
ก็สำหรับวันนี้เนาะก็
ครับ
ถือว่า ยังอยากได้ใช้เองเลยนะครับผมจริงๆก็
อืมนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยนะฮะนะฮะ
นะครับผมก็หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับผมก็คอยติดตามกันว่าครั้งหน้าเราจะเอารถอะไรมารีวิวเป็นรถเข้าใหม่อีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและคุณนิวก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่ อืม อืม ใช่ครับผม สวัสดีครับ
See her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so